ใครที่ซื้อสายชาร์จ สายชาร์จ พวกสีเหลืองๆมานะครับ แล้วเกิดปัญหา เอ่อเกิดปัญหาสายชาร์จมันจะแบบพอเราใช้ไปได้สักพักเนี่ยสายชาร์จมันจะเป็นติดติดดับดับๆนะครับ ด้วยความที่บริษัทคนผลิตเขาผลิตออกมาแล้วเขาผลิตแบบ ยังไงเดียเหมือนผลิตแบบไม่ใส่น้ำยาฟักอะ่ะคือ จากที่ดูนะ เนี่ย ผมผมทดสอบอะผมลองแกะดูแล้วทีนี้ก็เห็นได้ว่าอันเนี้ย ขั้วมัน อ่านี่นะครับ เห็นขั้วปะ คุณผู้ชม เนี่ยครับขั้วของมัน มันไม่ต่อกันเหมือนไม่ใส่น้ำยาฟัก ส่วนตัวนี้ก็ติดติดดับดับๆเหมือนกัน อันนี้คือพอใช้เวลาใช้นานไปอ่ะ ขั้วตรงตรงจุดต่อเนี่ยมันจะไม่เสถียรมันจะหลุด ส่วนตัวเนี้ยที่ว่ามันหลุดมาเลยเนี่ยหลุดมาเป็นแท่งอย่างเงี้ยเลยเนี่ยอืม มันก็มีวิธีต่อเหมือนกัน แต่คือเราผมแนะนำให้ต่อกับตัวนี้ดีกว่านะครับ เพราะต่อง่ายต่อไวต่อเร็ว แล้วขั้วมันเชื่อมหากันเห็นไหม อ่าเนี่ยมันมันจะมีวงจรอ่ะมันจะมีวงจรเอาไว้เชื่อม การต่อแบบเนี้ยนะครับ มันดีนะ มันดีเพราะว่ามันก็ชาร์จไวแหละ แต่ประเด็นของมันก็คือ <coughs> หัวนะครับ หัวเชื่อม เครื่องเชื่อมนั่นเอง เครื่องเชื่อมเนี่ยจะมีไม่เยอะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะ เพราะว่าวิธีการเชื่อมเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น basic มาตั้งแต่สมัยโบราณ มาตั้งแต่มาตั้งแต่โบราณอ่ะแบบ ร้อยปีพันปีก็ใช้กันอย่างเงี้ยนะครับ เออ จะกี่ร้อยปีพันปีก็จะใช้กันอย่างเงี้ย ก็ก็ผมจะใช้อย่างเงี้ย คือ มันเปลืองอ่ะ มันเปลืองเครื่องเชื่อมเนี่ย <coughs> เอาว่าผมจะพาทำนะครับ เครื่องมือ เครื่องมือคือไขควงนะครับ จะเป็นไขควงรุ่นไหนก็ได้ แต่ว่าไขควงไอเนี่ยนะครับ ไขควงเจ้าเนี่ย มันดีกว่า เพราะว่าตอนเวลาโดนความร้อนมันไม่ละลาย แปลกไหม ไขควงเนี่ยตอนเวลาโดนความร้อนไม่ละลายนะครับ นะ เนี่ย จะบอกว่ามันโดนความร้อนแล้วมันแบบเนี่ยครับใช้ไขควงแบบนี้ก็ได้ คือมันเก่าไป ผมมองว่ามันเก่าไปแต่ว่า ผม ผมผมทำร่วงไปไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่า ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ เป็นไขควงที่เอาไว้ขัน ซื้อมายังไงมันก็ต้องมีไปค้นดูไปค้นดู นี่คือเครื่องมือของที่มันต้องใช้อยู่แล้ว แล้วมันราคาไม่กี่บาทมันห้าบาทเองมั้งเนี่ยกลุ่มเนี่ยแต่ว่าห้าบาทเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทำความร้อนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยก็มีไฟแช็กด้วยใช่ไหมเราทำความร้อนอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ เนี่ย ทำความร้อนแบบเนี้ย แล้วก็อุปกรณ์ที่สองนะครับ น้ำยาประสานบัดกรี น้ำยาประสานน้ำยาฟักอะเรียกน้ำยาฟักดีกว่าน้ำยาประสานก็ได้อะ น้ำยาประสานบัดกรี นี่ก็เป็นเลือดลวดบัดกรี นี่ผมง่วงไหมเนี่ย ตีสี่นะ อ่ะช่างมันแล้วกัน นี่ก็เป็นลวดบัดกรีนะครับ ก็ลวดบัดกรีนี่ผมซื้อมาร้อย เอ๊ะ มาพร้อมกับน้ำยาฟักเปล่าวะ มันร้อยห้าสิบอ่ะ เออร้อยห้าสิบอ่ะ แต่ว่ามันมีแบบเป็นขวดเล็กๆอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ยาวมาก ยาวมากใช้แบบ คือนี่ค่าขยันนะ ขยันแบบผมนะ อ่า ขยันแบบทำเครื่องขุดบิตคอยแบบผมนะ เนี่ย เนี่ยต่อเครื่องขุดบิตคอยต่อเยอะๆแยะๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยต่อมาเยอะๆแยะๆอย่างเงี้ย ไม่พอ <laughs> ไม่พอ ไม่พอ มันหมดไปหลายชุดละ ผมใช้มา เท่าที่ผมเคยจำได้นะ อันนึงเนี่ยผมใช้ประมาณหนึ่งปี นี่คือขยันใช้นะ ดังนั้นอันนึงมันใช้ได้เป็นสิบปีนะครับ อย่าหาแบบว่าคิดว่าซื้อมาอันเดียวแล้วโอ้ยแป๊บเดียวหมดมันไม่ใช่แล้ว ถ้าแป๊บเดียวหมดนี่คุณคุณสูดดมแล้ว คุณกลืนมาแล้ว คืออย่าไปหาสูดดมนะครับ อย่าดมควันตะกั่ว นี่คือวิธีนะครับ อันนี้คือวิธีที่ คืออะไรนะเขาเรียกว่าวิธีเชื่อมนะครับ ผมทำเนี่ยทำเครื่องเชื่อมมาเนี่ย เนี่ยก็เพื่ออย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ไอตัวนี่ครับ เห็นไหมไอตัวน็อตเนี่ยไอไม่ใช่น็อต คือไขควงเนี่ยมันมีดีอย่างหนึ่งนะ ผมจะเล่าให้ฟังว่า มันไม่ละลายครับ มันโดนความร้อนมันไม่ละลาย แล้วความร้อนมันกระจายดีด้วยโอ้โหยอมรับจริง ตัวนี้ เห็นไหมครับ ความร้อนมันส่งต่อเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วเราก็มันง่ายมากอ่ะ คือเราจุ่มน้ำยาฟักแล้วก็ยัดเลยอ่ะ มันง่าย แล้วเนี่ยซ่อม USB Type C นะครับ คือ USB Type C เนี่ยมันมันก็มาตรฐานของมันอยู่แล้ว มันต้องพังง่าย มันหัวใหญ่ คือถ้าหลายๆคนก็บอกว่า เอ้ยเกลียด USB Type C ว่ะ แต่คุณเกลียดก็จริงแต่คุณไม่ซ่อมมันนะคุณไม่ให้โอกาสมันเลยอ่ะ คุณไม่ให้โอกาส USB Type C ของคุณได้แก้ตัวนะครับ เดี๋ยวผมหากรรไกรก่อน กรรไกรนี่ไว้ทำอะไร ก็เอาไว้แค่ตัดอะอย่าใช้ปากนะครับ อย่าใช้ปากกัดนะครับ อันนี้คือด้วยความที่คุณผู้ชมมาดูคลิปผมต้องเป็นมือใหม่แน่ๆ ผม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 กลัวว่าเป็นมือใหม่จริงๆ แล้วมือใหม่เขาไม่รู้ว่าตะกั่วมันมีฤทธิ์ร้ายแรงนะ เพราะว่าเป็นตะกั่วนี่มันเป็นส่วนประกอบของแบตเตอรี่เลยนะ แบตเตอรี่มือถือ เฮ้ย ได้ปะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตะกั่วกรด หรือว่าอีกอันนึงก็จะเป็นส่วนประกอบของ คือมันพี่น้องยูเรเนียมอ่ะ เออ มันเป็นกัมมันตภาพรังสีอ่ะ มันเป็นรังสี มันเป็น เออ มันเป็นสารก่อมะเร็งอ่ะ เออ นี่ซะ อันนี้ก็จะได้นะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับใครที่แบบชอบ เอ๊ะ ผมว่า เดี๋ยวทีนี้เราก็เราจะมาต่อไอ้ตัวนี้ใช่ไหม คือเลือกตัวไหนตัวหนึ่งก็มาก็ได้ เพราะว่า เอาสมมุติเนี่ยเอาตัวนี้ที่ที่สายมันหลุดไปนะครับ ที่สายมันหลุดไป เห็นไหมอันเนี้ยสายหลุดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะได้ต่อวิธีแบบว่าให้มันเชื่อมกันด้วย ผมจะได้ทำให้มันเชื่อมกันด้วย วิธีทำให้เชื่อมกันนะครับ เดี๋ยวนะ วิธีทำให้เชื่อมกัน จุ่มน้ำยาฟักมา ไอ้น้ำยาบัดกรีมา น้ำยาผสานนี่ครับเห็นไหม เราจะเห็นว่ามันไม่ต่อกัน เราก็เอาน้ำยาบัดกรีมาตุ้ยตรงนี้ตุ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ นี่นี่นี่ตุ้ยสองอันนี้พอนะครับ สองอันนี้จะเป็นคู่บวกโอ้ยไม่ใช่ นี่คู่บวก อันนี้คู่ลบ เห็นไหมครับเอ้ยไม่ใช่ละ เอ่อเดี๋ยวผมเอาให้ดูโอ้ยนี่คู่ลบนะครับ เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยเป็น G เนี่ยคู่ลบ อันนี้คู่บวกครับ V คือน่าจะมาตรฐานเดียวกันนะครับ น่าจะมาตรฐานเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามาจากโรงงานเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะดูยากหน่อยนึง แต่ว่ายังไงคือคุณผู้ชมดูลายวงจร จะเห็นว่ามันเข้ามาที่กราวนะครับ โอ้ย น่าปวดหัวเว้ย แต่ช่างมันนะครับ คือ คือสอนกับตัวนี้แม่งจะยากกว่าอีกนะ <laughs> ดังนั้นเอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้พอนะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามา ย้ำนะครับ เรามาย้ำ เรามาย้ำจุดบัดกรีมัน อ่า เรามาย้ำจุดบัดกรีซะก่อน ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เรา อ่านะครับ เนี่ยใครก็ทำได้เนี่ยโอ้ยเด็ก แถวบ้าน ถ้าได้มาดูคลิปนี้ที่บอกเลยว่าเด็กบ้านคุณนี่ซ่อม ซ่อมแบบซ่อมเป็นทุกอย่าง อ่า ซ่อมได้ทุกอย่าง คือจริงๆ <coughs> การสอนซ่อมวิธีเนี้ยมันช่วยลด คือมันช่วยลดการนำเข้าอ่ะจากประเทศนอกได้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ขอย้ำนะว่า ถ้าเกิดเราซ่อมเองเป็น เราจะลดการนำเข้าสาย USB Type-C จากประเทศนอก คือได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนไทยสอนอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้ามีใครสอนได้นะ ผมบอกเลย คือเอาจริงผม เอ่อ USB Micro USB ก็ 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 ก็ใช้ทฤษฎีนี้ได้ คือมัน โอ้โห บอกมันไม่ได้ยากครับ ก็ชิบหายละ แบบง่ายแบบง่ายแบบเชี่ยๆเลย นี่ครับ เราพยายามนะครับช่วยมันเพื่อเพื่อให้ เพื่อย้ำอ่ะ เพื่อให้มันแบบ นี่ครับ เห็นไหมเราจะได้ เรามีน้ำยาฟักใช่ไหมตอนแรกมันไม่มีน้ำยาฟัก ตอนนี้มีน้ำยาฟักนะครับ น้ำยาอะไรอ่ะ น้ำยาประสานบัดกรีโอ้เรียกชื่อยาวเกิน ก็ภาษาฝรั่งเขาเรียกฟักกันนะครับ สุดท้ายมันจะกลายเป็น fuck you ชิบหายแล้ว เอ่อ อันนี้ก็เดี๋ยว เอาขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมนะครับ เราเตรียมไว้ เราเตรียมของไว้ เราเตรียมไว้ แล้วก็ เอ่อ นี้ผม มันจะทำได้ไหมวะ เราต้องแบบ เราต้อง อืม เราต้องเอาไอ้นี่มา เห็นไหม ดูนี่ อ่ะ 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 ดูนี่ ปึ๊บ นี่ เอาดูนี่นะครับ ปึ๊บ นี่ เป็นไงล่ะ อยู่ นี่ไงครับ นี่ เดี๋ยวผมดูก่อนไหนขั้วบวกขั้วลบวะ อ่า เรามาดูกันนะครับ ขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ผมจะพยายามสอนย้ำไว้นะว่า นี่ขั้วบวก ตัว V ขั้วบวก ขั้วลบ ตัว D D D นี่เป็นฮาร์ดไดรฟ์ คือคล้ายๆครับว่าไดรฟ์แต่ว่ามันเป็นสายข้อมูลนะครับ ประมาณข้อมูลก็จะสามารถส่ง Wi-Fi เอ้ย โอ้ชิบหายแล้ว โอ ที จี โอ ที จี หนึ่ง แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าคอมพิวเตอร์อีกหนึ่ง ตัวนี้คือผมจะไม่สอนเกี่ยวกับการต่อ เราจะทำให้ได้แค่ชาร์จ นะครับ ตัวนี้คือเราจะเป็น part หนึ่งนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะ คลิปแรกที่ผมจะสอนเกี่ยวกับการต่อ เอาละเดี๋ยว เพราะว่าโดยปกติโอ้ย มันง่ายอยู่แล้วแหละ เอ้ย เนี่ย เราปุ๊บ ไฟแช็กลนแม่งเลย อ่า อันละ อันละสิบเอ็ดบาทในเซเว่นน่ะ ไฟแช็ก อ้าว แล้วก็ เศษอะไร ไขควงเหลือๆ จาก จากการซ่อมจอมือถือ เอาช่างมันแล้วกันนะครับ คือจากการซ่อมจอมือถือแบบซ่อมเสร็จเรียบร้อยไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน เอาไปทำเครื่องบัดกรีครับพี่น้อง เอาละทีนี้ ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ อาจจะลนนานหน่อยไม่ใช่นานหน่อยงั้น อุ๊ย นี่ครับ นี่ครับได้แล้วครับ คือเราจะคือถ้าเกิดว่าเราจะทำมากกว่านี้เราก็ใช้สมาธิแล้วก็เอาสายเล็กๆไปเชื่อม เฮ้ยจะบอกว่าเชื่อมจากตรงไหนเป็นตรงไหนก่อนนะเหรอเชื่อมเชื่อมจากตรงกลางตรงนี้ออกไปนะครับ เชื่อมจากตรงกลางออกไปข้างนอกเพราะว่าเราจะได้เอา เครื่องบัดกรีอะไรครับเนี่ย คือเราจะได้เอา <laughs> เออมันเรียกว่าตะตะปูก็ไม่ได้ละ มันอย่างกันละครับนี่ <laughs> โอ้ย มันไม่มีชื่อเรียก มัน ไขควงบัดกรีโอ้ย ชื่อโคตร สะทุนเลย คือผมเคยใช้เป็นตะเกียงบัดกรี อ่าบัดกรีแก๊สนะครับบัดกรีแก๊สบัดกรีไฟแช็กแล้วก็ ตะปูบัดกรี โอ้ตะปูก็เอามาใช้ คือผมเนี่ยมันแบบ ขั้นสุดจริงๆเลย แปลว่าถ้าซ่อมได้นี่คืออย่างจบสิ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ อ่าเราต่อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเวลาที่เราเอาไปเสียบเนี่ย ปลั๊กไฟฉันอยู่ไหน ขอหาปลั๊กไฟก่อนนะครับนะปลั๊กไฟผมต้องอยู่แถวๆนี้ นะครับ ย้ำว่าเด็กๆทำตามได้นะครับ จริงๆนะมันเด็กอนุบาลเด็กป หนึ่ง จริงๆเด็กป สาม เด็กประมาณป สาม ป สี่ ถ้าอยากซ่อมเองก็พิมพ์หาจะเจอนะครับคือโดยปกติแล้วทำให้เด็กดูไหมครับพี่เออก็ผู้ใหญ่มาดูก็ได้แล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่คุณจะว่างเลย ก็ใครจะมาดูก็ได้นะครับเป็นความรู้พื้นฐาน ได้แล้วนะครับ บอกถ้าขึ้นไฟแบบนี้เสียบเข้าเปล่าเสียบเข้าเสียบเข้าย้ำว่าเสียบเข้าเดี๋ยวผมจะลองกับเครื่องผมดูก่อน ก่อนจะเอาไปลองกับคุณผู้ชมเนี่ย ไปลองกับเครื่องผมก่อนเห็นแสงไหมครับแรงนะครับนี่ผมจะ อันนี้กล้อง เพราะว่าผมมีเครื่องเดียวมือถือ มือถือผมมีเครื่องเดียว มีเครื่องเดียวอะไรวางไว้อยู่บน วางไว้ขุดบิตคอยเป็น เหี้ย เป็นสิบสิบเครื่อง ไหนดูสิอ่าเข้าครับ โอเคมันสั่นเนาะ เราก็จะมันก็เข้าอ่ะคือตัวเนี้ย นี่ครับเราก็จะได้อย่างนี้โอ้ย โคตร โคตรเฟี้ยวเลยครับคุณผู้ชม เฟี้ยวจัด นะครับอ่าอุปกรณ์มีแค่นี้นะครับเอาไว้ซ่อม เอาไว้ซ่อมเอ่อเนี่ยอันสำคัญมันคือตัวนี้นี่จะหายากเนี่ยถ้าเออมันหายากตรงไหนวะ มันมันมันเออมันสำคัญคือตัวนี้นะครับมันสำคัญคือตัวนี้น้ำยาบัดกรีผสานบัดกรีนี่ไปขอคุณพ่อก็ได้เพราะว่าผมคิดว่าคุณพ่อคุณน่าจะเป็นช่างอยู่แต่ถ้ามีเครื่องบัดกรีเลยก็เอาไว้เชื่อมซะนะ <laughs> เอาละเอาละเอาละก็ไม่ได้อยากให้คุณมีหรอก <laughs> ไม่ได้อยากให้คุณมีเครื่องบัดกรีหรอกเพราะว่ามันจะไม่ survival นะครับ มันมันมันจะไม่พึ่งตัวเองมันพึ่งตัวเองไม่ไม่ไม่ได้นะครับเอาละนี่เราใช้ไฟแช็กเชื่อมไปแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือ อ่า อันนี้คือคือ คือหัวชาร์จ Type C สองอันนะครับ คือผมใช้แค่อันเดียว แต่ผมทำเผื่ออันอีกอันนึงมันพังเฉยๆ อีกอันนึงเนี่ยมันมันใกล้จะขาดแล้วเนี่ยเห็นไหม ผมต่อให้ได้ จริงๆเล่นเกมผ่านเล่นเกมคาตรงนี้ได้นะ อย่าคิดว่าเฮ้ยมันจะช็อตหรือเปล่าพี่ ไม่ช็อตไม่ช็อต ผมผมรับประกันว่า ไม่ช็อตนะครับ ยกเว้น <laughs> มีข้อหนึ่งยกเว้นด้วยนะ คือจริง ๆ มันช็อตมันต้องช็อตที่ ที่แบบเพราะว่ามันมีคนเล่น iPhone ใช่ไหมแล้วพอเวลาที่เอาสายชาร์จพวกนี้ไปเสียบ มันมันจะรอดเหรอวะ ถ้า ถ้าสาเหตุที่มันช็อตนะครับ ต้อง หัวชาร์จเนี่ยไร้คุณภาพ หัวชาร์จไม่มียี่ห้อนะครับ อันนี้เป็นหัวชาร์จ Energy หัวชาร์จไม่มียี่ห้อครับ ไอพิมพ์ตรงนี้มันก็พิมพ์อยู่ พิมพ์เฉยๆนะครับ แต่เบาแว้ง เบาแบบเบาอ่ะ เบามากๆ อันนั้นสายชาร์จมันปลอมนะครับ สายชาร์จปลอมมีปัญหานะ อย่าอย่าอย่าหาใช้ต่อ นี่เป็นต้องใช้สายชาร์จ ต้องใช้หัวชาร์จแท้มัน โอ้ยสายชาร์จอะไรล่ะ เนี่ยครับ หัวชาร์จแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ คือหัวชาร์จแท้มันก็ก็ต้องใช้หัวชาร์จแท้ ไม่ว่าจะยังไง คุณก็ต้องใช้หัวชาร์จแท้ อย่าไปใช้หัวชาร์จแบบ ซื้อมาจากร้านมันมันต้องเป็นร้านที่มีมาตรฐานแต่ซื้อมาจาก Shopee รู้สึกจะไม่แท้ว่ะมันไม่โอเคอ่ะเพราะมันเหมือนของก๊อปอะครับแบบ ไอ้เหี้ยแบบ ไปไปไล่ลูกค้า Shopee ทั้งนั้น อะไรประมาณนี้ เปล่าเลยของดีมันต้องไอ้เหี้ยซ่อมเอง ของดีมันต้องซ่อมเองเว้ยเออ ถ้าซ่อมเองได้เนี่ยคือ คือแต่ว่าถ้าถ้าคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากซ่อมแบบนี้ซ่อมไม่ได้ ผมก็มีขายนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจว่ายังไงมันก็ต้องมาหลุดแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีสาย Type C ที่ปกติสักอันนะครับ ต้องย้ำไว้ก่อนว่ายังไงก็ต้องทำมาทำแบบนี้ แต่ถ้าหากคุณมีเงินเพราะว่านี่มันแค่สามสิบบาทนะครับ แค่สามสิบบาทเอง เฮ้ยไม่ถึงสามสิบดิยี่ห้าบาทเนี่ยไอหัวเนี่ย เออ ซื้อเถอะ แต่ถ้าใครไม่มีตังค์แล้วอยากได้ชาร์จไว ซื้อมาปุ๊บเนี่ยได้ได้มั่นใจเนี่ยมันชาร์จไวแน่นอนเนี่ย ชาร์จเต็มแน่นอนเนี่ย มั่นใจนะครับ มั่นใจแน่นอน ก็ ก็ซ่อมครับ เพราะผมมั่นใจในชาร์จเร็วผมมากเลยเนี่ย นะครับ ผมมั่นใจในชาร์จเร็วนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่คิดจะซ่อม หรือว่าอยากจะซื้อก็ก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ